สวัสดีค่ะเพื่อนมาจากสาววาริน Finland ค่ะ มาทักทายเหมือนเดิมจ้ะวันนี้วันอาทิตย์จ้ะวันนี้ขี้ข้านเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง กินอันนี้ละง่ายๆวันนี้สามีไปซื้อมา ว่าเราก็กินเลย อืม ไปซื้อมาว่าขี้ข้านเฮ็ดกับข้าวสาววารินกับขี้ข้านเฮ็ดกับข้าว แต่ละมื้อคิดแต่แนวกินบ่สิกินหยังหาหยังกินโอ้ย คิดยาก อันนี้ก็ก็คือเนื้อ อ่ามีเนื้อเนื้อบด แล้วก็เบคอน แล้วก็สลัด แล้วก็เอ่อ อะไรนะ สิเบายังก็ลืมอีกแล้วโอ้ย เขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> สาวนี่ลืมสิเบายังก็ลืม อืม อันนี้ก็คือแตงดองอ่าแล้วก็ อิหยังก็เขาเอิ้นนะ หอมหัวใหญ่โอ้ยความจำเสื่อมเสมอแล้วบัดนี้สาวลินสิเบาหยังก็จำบ่ได้ เวลาจะพูดน่ะพูดไม่ออก หูอยู่ด้วยแต่มันบ่หันมันบอกจากปาก <laughs> ว่าสิเบาอีหยังอะ อืม อืม ซอสอันนั้น อ่าซอสกระเทียมอ่าซอสกระเทียมโอ้ <laughs> สลัดเยอะไป ปะ ไฟสองตา สดเลยแซ่บเลย ที่แรก ที่แรกสามีว่า จะไปซื้อไอ้แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้มันคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์แต่แต่มันสิเป็นอยู่ร้านปิ้งย่างที่เขาขายกระต๊อบน้อยๆนะ มันสิเป็นเหมือนแบบว่า ร้านเล็กๆร้านน้อยๆที่เขาขายอัน พวกเฟรนช์ฟรายทอดอันมักกะลาทอดไอ้ไอ้ฮอทดอกทอดนั่นนี่นะจ๊ะ แบบง่ายๆแล้วก็สิมีพวกนี้นำนะจ๊ะ คนมันจะบ่หลายถ้าไปแมคโดนัลด์คนมันหลายผัวเลยบ่ไปขี้คร้านท่าผัวว่าขี้คร้านท่า
Mistä sä ton löysit?
<laughs> Joskus haluaa paita värinen paita.
Mä en edes muistanut, että mulla on tuolla.
Hmm?
En mä edes muistanut, että tuolla on olemassa.
เอ้า Siinä roikkuu siellä kaupalla monta päivää.
Häh?
กินคู่กับโคก อืม บักนาวจ้ะบักนาวโรยเกลือ แก้เลี่ยนพี่น้องอยากกินแต่มื้อวานนั่นล่ะที่แรกว่าสิเฮ็ดคลิปกินแต่แต่บักนาวพี่น้องพอดีได้อัน กินอันนี้ไปนะแฮมเบอร์เกอร์ไปนะพอดีเลย บ่ต้องเฮ็ดคลิปแยกเลยกินเสร็จแล้วก็กินนี่เลยแก้เลี่ยนอยากมาแต่มื้อวานแล้ว โรยไปจนน้ำลาย <laughs> เกลือละลายน้ำแล้ว ปอกเปลือกเรียบร้อยล้างเปลือกออกเรียบร้อยแล้วก็เอาเปลือกออกด้วยล้างด้วย <laughs> อืม ว่าบ่เปรี้ยวก็เปรี้ยวอยู่ <laughs> ทีแรก ที่แรกเค็มมาก่อนเปรี้ยวมาออกทีหลัง พยายามอย่ากัด ดูดูแล้วกลืนเลยเพราะว่าหยัง ถ้าเรากัดเอาไปเอาฟันเข้าไปสัมผัสอันนี้มันเป็นกรดเนาะพี่น้องเนาะมันมีความเปรี้ยวและเป็นกรด มันจะเซาะฟันเราให้ให้เราเสียวฟัน อืม ถ้าสาวลิ้นกินของเปรี้ยวๆ เอาลิ้นดันดัน ใส่เพดาน แล้วก็กลืนเลย บางครั้งก็อยากยำเนาะ บางครั้งก็อยากยำเด้อ แต่ว่ายำ ย่านปั้นย่านปั้นสุดนะ อยากเคี้ยวมากเลย เปรี้ยว เปรี้ยวอมเค็ม อยากเคี้ยวมากเลย <laughs> เคี้ยวสักหน่อย อืม อะไรอะไร อืม โรยใหม่ๆต้องกินเลยอันนี้เกลือละลายแล้วมันความเค็มมันดูดเข้าไปในในหมักนาว โรยแล้วก็โรยเกลือโรยไว้เดี๋ยวสาวนึงก็มากินแฮมเบอร์เกอร์ไงมันก็เลยแบบ ละลาย อืม เอาอันพริกเนาะพริกป่นมาโรยจักหน่อยเนาะ โอ้ยกลุ้มใจหน้าเป็นฝ้าแน่เบิ่งกล้องยามใดเห็นหน้าคล้ำๆหมองๆสาวลินกลุ้มใจ บ่บ่ชินกับที่แบบว่าแนมเบิ่งกล้องแล้วแบบเป็นดำๆด่างๆอะนะหน้านะ กลุ้มใจ โอ้ย อืม ลูกนึงเลยเนี่ย ลูกใหญ่เท่าไหร่ ที่แรกว่าเสียพาสองหน่วย ย่างกินบ่เบิด ก็เลยเอาลูกเดียว อืม เออ อืม เบื่อ อืมน้ำน้ำอะไร กินน้ำโคกบ่นี่ แล่นเข้าห้องน้ำบ่ทันคักบ่นี่ อืม โอ้ย <laughs> โอเคจ้ะเพื่อนๆไปแล้วจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนจ้าบ๊ายบายจ้า อิ่มแล้ว